เปรตหวงเขตทาน เขตุปมะเปตวัตถุ ณ เมืองสาวัตถี ในสมัยพุทธกาล เมืองนี้เป็นเมืองใหญ่ ผู้คนมากมายมีทั้งพ่อค้า เศรษฐี และคนธรรมดาอยู่ร่วมกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ ณ พระเชตวันมหาวิหาร เมืองนี้เองมีชายคนหนึ่งชื่อว่าเขตุปมะ เป็นเศรษฐีผู้มั่งมี มีที่ดินมาก บ้านกว้างขวาง ข้าทาสบริวารนับสิบ เขาเป็นคนขยัน มุมานะทำมาหาได้ แต่ใจกลับเต็มไปด้วยความหวงแหน เขตุปมะเป็นคนหวงทุกอย่าง หวงจนแม้แต่ที่ดินของตนก็ไม่ยอมให้ใครเข้ามาใกล้ เขาเห็นใครทำบุญ สร้างวัด ปลูกต้นไม้ถวายพระ หรือแม้แต่ยกน้ำให้ภิกษุ ก็มักจะพูดด้วยความไม่พอใจว่า ทำไปทำไมเสียเวลา เอาเวลามาหาเงินดีกว่า วันหนึ่ง พระภิกษุรูปหนึ่งออกจาริกมาถึงบริเวณที่เขาอยู่ เห็นว่าพื้นที่นั้นร่มรื่น มีร่มไม้ใหญ่ เหมาะแก่การนั่งภาวนา จึงตั้งใจจะพักชั่วคราวเพื่อเจริญสมาธิ พระรูปนั้นขออนุญาตเจ้าของที่อย่างสุภาพว่า ขออาศัยมุมหนึ่งใต้ต้นไม้นี้ภาวนาเพียงไม่กี่วัน พอฝนหยุดก็จะจากไป แต่เขตุปมะกลับขมวดคิ้ว ตะโกนเสียงดังว่า ที่นี่เป็นของข้า พระจะมานั่งทำอะไร จะภาวนาไปทำไม มันไม่มีประโยชน์ ที่ตรงนี้ข้าใช้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ออกไปเดี๋ยวนี้ อย่ามาแอบสร้างบุญในที่ของข้า คำพูดนั้นเปี่ยมด้วยโทสะ พระภิกษุรูปนั้นเห็นว่าสถานที่ไม่เหมาะแก่การภาวนา เพราะเจ้าของบ้านเต็มไปด้วยความโกรธ จึงลุกขึ้นจากที่และจากไปอย่างสงบ โดยไม่ได้ว่าอะไรเลย ท่านเพียงอธิษฐานในใจว่า ขอให้เขาได้เห็นผลของกรรมนี้ในวันหนึ่ง ไม่นานนัก เขตุปมะล้มป่วยลงด้วยโรคแปลกประหลาด ร่างกายร้อนรุ่มเหมือนไฟเผา กินอะไรก็ไม่ลง หมอรักษาไม่หาย เขาเริ่มเพ้อถึงพระรูปนั้นว่า ข้าไม่ได้ทำผิดอะไรมาก ทำไมต้องทุกข์ขนาดนี้ แล้วในที่สุดก็สิ้นใจลง โดยไม่เคยระลึกถึงความดีใดเลย แต่เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว เขากลับไม่หลุดพ้น เขาไม่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาอย่างที่เคยหวัง วิญญาณของเขาลืมตาขึ้นในความมืด เห็นว่าตนเองกลายเป็นเปรต มีร่างสูงใหญ่ ผิวหนังไหม้ดำ กลางคืนร่างกายสว่างเหมือนไฟลุก แต่กลางวันกลับมืดมัว เหมือนถูกกลืนด้วยเงาแห่งกรรม เขาเดินวนอยู่ในที่ดินของตนเองที่เคยหวงแหนนั่นเอง เห็นคนมาทำบุญที่ใกล้บ้าน เห็นพระภิกษุมาสวดมนต์ เห็นญาติโยมถวายทาน เขาอยากจะเข้าร่วม อยากจะยกมืออนุโมทนา แต่เสียงในหัวกลับบอกว่า ที่นี่ของข้า อย่ามาแตะต้อง เสียงนั้นวนเวียนซ้ำไปซ้ำมา จนกลายเป็นความทุกข์ไม่สิ้นสุด คืนหนึ่ง พระมหาโมคคัลลานะ ผู้มีญาณทิพย์ เดินจงกรมอยู่ในยามดึก ท่านเห็นด้วยตาทิพย์ว่า มีเปรตตนหนึ่งอยู่ในเขตที่ดินนั้น ร่างสว่างวาบเหมือนไฟ ท่านจึงไปใกล้ๆ แล้วเอ่ยถามด้วยเมตตา
ดูก่อนเปรต เจ้าเป็นใคร เหตุใดจึงต้องทนทุกข์อยู่ที่นี่ เปรตตอบเสียงสั่น เราเคยเป็นคนชื่อเขตุปมะ อยู่ที่นี่เอง ตอนเป็นคน ข้าหวงที่ หวงบุญ ห้ามพระทำกุศลในที่ของข้า เคยพูดจาหยาบ ดูหมิ่นผู้มีศีล ตอนนี้ต้องกลายเป็นเปรต ถูกไฟเผาอยู่ทุกคืน ไม่ได้กิน ไม่ได้ดื่ม ได้แต่เห็นคนอื่นทำบุญ แล้วทุกข์ใจเพราะรู้ว่าข้าไม่มีส่วนในบุญนั้นเลย พระโมคคัลลานะฟังแล้วเกิดความสงสาร จึงถามต่อว่า ถ้าเช่นนั้น เจ้าปรารถนาจะพ้นทุกข์ไหม เปรตพนมมือร้องไห้ ข้าปรารถนา แต่ข้าไม่มีญาติ ไม่มีใครทำบุญอุทิศให้ ข้าได้แต่รออย่างไร้ความหวัง พระโมคคัลลานะจึงกลับไปกราบทูลเรื่องนี้แด่พระพุทธเจ้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลบางพวกมีจิตตระหนี่ หวงเขตทาน หวงโอกาสแห่งบุญ เขากั้นทางแห่งสวรรค์ของตนเอง เหมือนปิดประตู ไม่ให้แสงเข้า ผู้ใดเปิดทางบุญไว้ ย่อมได้แสงสว่างแห่งเทวโลกในภายหลัง หลังจากนั้น พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์แสดงธรรม และให้ญาติของเขตุปมะร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล เมื่อญาติทำบุญถวายสังฆทานแล้วตั้งจิตอุทิศว่า ขอผลบุญนี้จงถึงแก่เขตุปมะผู้เป็นญาติของเรา ขอให้พ้นทุกข์จากเปรตภูมิ ขณะนั้นเอง เปรตที่เร่ร่อนอยู่กลับรู้สึกถึงแสงสว่างอ่อนๆ แผ่วลงมาจากฟ้า ไฟที่เผาไหม้ร่างค่อยๆ มอดลง ความหิวกระหายหายไป เขายกมือพนมเหนือหัวแล้วกล่าวว่า ญาติของข้าได้ช่วยข้าแล้ว บุญมีจริง บุญส่งถึงได้จริง หลังจากนั้นเขาก็หมดกรรมในเปรตภูมิ ไปเกิดในเทวโลกชั้นต่ำ เป็นเทพบุตรผู้งามสง่า เรื่องของเขตุปมะ เปรตหวงเขตทาน สอนให้เราเห็นชัดว่า การหวงบุญของผู้อื่น ก็เท่ากับปิดประตูบุญของตนเอง ในชีวิตประจำวัน บางครั้งเราอาจมิได้พูดคำหยาบแบบเขตุปมะ แต่เราก็อาจขัดขวางผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว เช่น เห็นคนทำบุญแล้วพูดว่า ทำไปทำไม เสียเงินเปล่า เห็นคนช่วยงานวัดแล้วว่า ไม่มีงานทำหรือไง เห็นใครนั่งสมาธิแล้วล้อว่า จะบวชหรอ คำพูดเหล่านี้แม้ดูเหมือนไม่ร้ายแรง แต่ในทางกรรมแล้ว เป็นการปิดทางบุญของตนเอง และบั่นทอนกำลังใจของผู้อื่น บุญเป็นเหมือนประตูแห่งแสงสว่าง ใครเปิดประตูไว้ ย่อมมีทางไปสู่สุคติ แต่ใครปิดประตูไว้ เพราะโกรธหรือริษยา ย่อมติดอยู่ในความมืดของตนเอง ดังนั้น ถ้าเห็นใครทำดี อย่าได้ห้าม อย่าได้ขวาง แค่ยกมืออนุโมทนาในใจ ก็เท่ากับเปิดทางบุญให้ตนเองแล้ว เมื่อใดที่เรารู้สึกว่าใจหวง ไม่อยากให้ใครทำดี ไม่อยากให้ใครเหนือกว่า ให้ระลึกถึงเขตุปมะ ผู้เคยหวงเขตทาน เขาหวงเพียงดินแดนไม่กี่ตารางวา แต่ต้องไปเผาไหม้อยู่ในไฟแห่งกรรม ขอให้เราไม่เดินซ้ำรอยนั้น แต่เปิดใจยินดีในความดีของผู้อื่น เพราะการเปิดทางบุญ คือการเปิดทางสวรรค์ให้ตนเอง